ฝันบ่ยายเสา
เขาฝันเนี่ย
เฮ็ดจั่งใด แน่ใจตัว
อันนั้นมันเป็นจั่งใดผู้การเอาแล้ว
เออ
เขา
แม่อ่อน ฝันบ่เจ้า ฝันดีบ่
ฝันอยู่ 950
950 โอ้ อีป๋าเนี่ยบ่ได้เด้อติ
บ่ฝันเลย นอนดีโพด
นอนดีโพดติ
เช้ามายังขี้คร้านอยู่
อันยาแม่จำสวนมื้อนี้ไปเล่นน้ำอยู่บ้านหนองโค้งนั่นแม่เปียง ไข้ ห่วย ตายไปแล้ว ต้นสาดแต่ไข้ก็เป็นบัดนี้ <laughs> เป็นตาคือบ่ สิได้ซ้อมไว้ <laughs> คันคือก็สิได้ซ้อมเพลงประจำคุ้มไว้ ย่านลืม <laughs> จักเหลียวหาซ้อมไว้ หาคือ ไปหาปลาหลดก็เซาดอก ไข้ซื่อ ไปหาหม่องมักพุ้น บ่ หนองบ้านหนองโค้ง เอาเหยาะดีดี ปลาก็แตกแซวๆ อยู่ เยี่ยนก็สิมีว่าคือ มันฮ้อนแล้ว มันฮ้อน มันไหม้ แม่นละ ไปอยู่น้ำ เฮาไปอยู่น้ำ เอาน้ำแข็งไปนำ น้ำแข็งมือคือเก่าบ่มีเนาะ ซื้อน้ำแข็งมือลอยคือยังสิดีวะ อ้าว ตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันเสาร์ที่ 27 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับแรม 4 ค่ำ เดือน 5 ปีมะโรง วันเสาร์โลกาวินาศ วันอุบาทว์ ปีนี้เด้ วันเสาร์ฮ้อนแฮง ไปหาอยู่หาน้ำเด้อ มื้อนี้แฮงฮ้อนคักเด้อมื้อนี้ โอ้ย คิดยากงานเผาผีอีกละ คือฮ้อนแท้ บ้านน้ำเกี้ยงตัวพี่น้อง บ้านน้ำเกี้ยงไม่ใช่เต็งไปหรอบ่ เออ เออ พี่น้องบ้านน้ำเกี้ยงเผามื้อนี้ตัว แม่นพญามันน่ะ ซุ่มพญายัน พ่อไหม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวันทันโตสัพพะโรโค เวนัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวันธนาสีเลสเน ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เนวะตวาย
ยานามาทายานามันธนายานาเวโภสนายา ยาวาเทวาอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยาพระมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะมาสุวิหารโรจาติ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante ākuccaṃ
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha.
Sādhu bhante,
Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการ กินข้าวกินน้ำนำกันก่อนเด้อ กินแล้วเหลือก็ห่อ ผู้ใดฟ้าวก็เมือ เมือไปนอนน้ำ อย่าไปอยู่เทิงโคกเด้อ ซื้อน้ำแข็งมานอนโลด